อันนี้ก็จะเป็นแนะนำการต่อสายแบตเตอรี่นะคะสำหรับรุ่นสายกุญแจ อันนี้คือตัวอย่างของเครื่อง บริก สิบสามจุดห้า สตาร์ทกุญแจนะคะอ่ารุ่นสตาร์ทกุญแจยังไงนะคะ
จุดต่อแบตเตอรี่ ตัวนี้เป็นขั้วบวกนะครับ ดึงมาจากแบตเตอรี่เลย แบตเตอรี่จะมีบวกกับลบ เอาขั้วบวกมาใส่ตรง ตรงตรงจุดนี้ครับ คลายน็อตออกมา ถ้าดีย้ำ ก้ามปูหน่อยครับ เอาก้ามปูที่เป็นห่วงอ่ะ เนี่ยย้ำก้ามปูหน่อยจะได้แข็งแรง แล้วก็คลายน็อตออกมาตัวหนึ่ง เราก้ามปูใส่ แล้วก็ขันน็อต เข้าไปให้แน่นครับ ขันแค่พอตึงมือก็พอ แล้วก็ส่วนขั้วลบ ขั้วลบก็มาเข้าตรงจุดนี้ได้เลย อย่างเงี้ย เนี่ยมันจะมีน็อตอยู่เงี้ย มา ขั้วลบ ครับ เข้าตรงจุดนี้ได้เลย
อ่าโอเค
แล้วก็ เวลาสตาร์ทก็ก็ปรับโช้คปกติครับ เวลาสตาร์ทก็บิดกุญแจมา เวลาเราจะสตาร์ทมือเราต้องเปิดสวิตช์มาที่ on เวลาเราสตาร์ทสตาร์ทแบบดึงเชือกฮะ ให้ปลดสวิตช์มาที่ on ก่อน ครับ ส่วน
แต่ถ้าเวลาบิดสตาร์ทกุญแจก็มาที่ฝั่งตรงนี้
ก็บิด ใช่
พอสตาร์ทติดแล้วมันก็จะกลับมาที่เลขหนึ่ง
ใช่ ใช่ใช่ก็ก็คือเวลาบิดสตาร์ทกุญแจก็เร่งเครื่องไว้ครึ่งหนึ่งแล้วก็
อ่ะ
ดึงโช้คดึงโช้คไปพอเครื่องใกล้ติดก็โช้คกลับติดเลย
อ่าเทคนิคก็คือเปิดโช้คเร่งคันเร่งนิดนึงนะคะหนึ่งในสามนะคะ แล้วก็บิดกุญแจสตาร์ท
ครับ ใช่ครับ ต้องต้องเอาสายพานลงก่อนนะครับ
อ่ะ
สายพานต้องเอาลงก่อน
อ่ะทีนี้ในส่วนของแบตเตอรี่ที่ใช้แบตเตอรี่ที่ใช้นะคะ ก็จะเป็นไซส์ เท่าไหร่นะคะ สิบสองโวลต์ สิบสอง แอมป์ไม่ต่ำกว่านี้ สำหรับการฉุดสตาร์ท Briggs and Stratton สิบสามจุดห้า แรงม้านะคะ ไม่ไม่ต่ำกว่านี้นะคะ แบตเตอรี่ที่ใช้ อ่าแล้วก็การเข้าสายในส่วนของฝั่งแบตเตอรี่นะคะ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ ค่ะ มีอะไรเพิ่มเติมไหมคะช่าง
ก็จะมีขั้วบวกขั้วลบอยู่ ขั้วบวกลบอยู่อันนี้คือบวกฝั่งตัวนี้บวกอันนี้ลบ
อ่า อ่า สังเกตตามสายของสีที่เราใช้นะคะ นี่คือตัวอย่างของการต่อรุ่นสตาร์ทกุญแจนะคะ ถ้าเป็นเครื่องยนต์ไซส์อื่นขนาดอื่น หลักการการต่อก็จะคล้ายๆกัน เพียงแต่ว่าตัวแบตเตอรี่ที่ใช้อาจจะเป็นขนาดที่เล็กลงได้ ถ้าเครื่องยนต์ที่มีขนาดเล็กกว่านี้นะคะ